แค่ผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Puppet Master ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะก็เล่นเป็น carry นะแต่ข้างล่างมันตัวเดียวน่าจะฆ่ายากหน่อย ที่เห็นกลางโผล่มาสอง
กำลังไปช่วยแล้ว
กำลังไปช่วยแล้ว อันน่ามาล่างวะกาดิ ไอ้บนเหมือนจะโดน
ฆ่ามันไม่ โอ้เฮียต่อ
เฮ้ย รอดเมื่อกี้เตรียมวาร์ปซ้อนเลยนะ
แม่งแล้วเล่นร่างอาถรรพ์ด้วยลืม
อะไรอาถรรพ์อ๋อ ชาแมนล่างเนี้ยเหรอ
ร่างน้องชมเออร่างนี้มันรู้สึกเล่นยากเล่นเย็นชนะยากชนะเย็นใช่ไหม
แล้วทำไมพี่ถึงเล่นล่างนี้
ลืมไงมัวแต่บ่นมาก
อ๋อลืมมือแต่บน
เนี่ยพังปากกูอีก carry กูพังปากกูอะ
อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์
ทำยังไงวะต้องรอบูหกอ่ะ
โอ้ carry
จะติดวาร์ปไว้นะพี่ ข้างบนมันเลนสามได้ซ้อนรัวๆ แฮกหกแล้วอ่ะ
แต่เป็นปะ เราเป็นมานาวให้
มากูหมดแล้ว
ออกเลยที่เราเป็นมานาว
เมดมีอะไรบ้างวะ
มีนายคิดเราไม่ได้เลยฝั่งเรา
เฮ้ยเป็นสามมันเบาแฮกมันเน้นอะไรนะเน้นหนึ่งเหรอหรือเน้นโดด ฟาร์มยาวๆเลย ได้วาร์ปบนด้วย
ว่านเหรอ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไอ้เหี้ย
ว่านตรงไหนนะ
มันเห็นว่าผมวาร์ปมาแน่เลย ตาย พี่ระวังนะผมอยู่บนนะ
ว่านตรงไหนอะ
เพื่อนหาว่าไม่เจอ
นี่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 เสานี้
ทีมนู้นน่าจะตี้สามนะทุกคน คิดว่านะ
กากเลือดแล้วแค่กากเลือดแล้ว
ขาดแล้วเหรอฮะ
ไม่มากากเลือด ดูดิ
อ่า เฮ้ย solo queue วิ่งไปที่ป้อม ตายตายไปตายขี้ป่าตายขี้ป่าได้ไหมอ่ารอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
นอน อ่ะ solo queue ไงชาแมน
เออ solo queue
เออ
โซชาร์จยังวะ กลัวมันชาร์จ
ชาร์จแล้ว ชาร์จผิดไปแล้วมั้ง
โซใช่ไหมโซซิดนะไม่ใช่แฮกนะ
แฮกศาสตร์แล้วโซวิ่งแล้ว
อ่ะแล้วชาร์จอะชาร์จ
นับไม่รู้อ่ะไม่เห็น
แต่มันเดินเข้าไปในซอกแล้ว ถอยกันเลย
โอ้นี่นายว่ะ ว่ายืนว่าเล่นเลย
ศัตรูหายไป
อยู่ไหนวะโซ
ฆ่ามันดิเอาไอ้วิทย์อะวิทย์อะไอวิทย์อะ
กูไม่มีตีกูไม่มีตี
มันน่าจะฟาร์มป่าเราอยู่พี่โซ
ตลาดกดเก็บไปก่อน
นั่นไง
ไปดูดิไปดูไอ้วิทย์ดิ
กูตายแล้วไอ้เหี้ยเขาไม่เอามึงอ่ะ
บนบวกอะพี่ ทีมไล่โซเจอแฮกลบก่อนไว้
ตลาดกดไป เอาวิเอาวิเอาวิเอาดิไล่ไปดิ
หนึ่งไม่ถึง
Hey, one of your structures is under attack.
ระวังมันระวังระวังระวังเดี๋ยวมันเอากาดีมาระวังไม่ต้องไล่ก็ได้ไม่ต้องไล่
เฮ้ยจุดไฟมาจะไม่ทัน
ศัตรูหายไป
โอ้ยยิงอัดหน้าไอ้เหี้ยไป skill สองไป โหแล้วไปยืนตรงป้อมป้อมตีตาย โซแท็บโซแท็บโซแท็บดิ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
บนเดือดจัด
ลางใคร
วาบกลางก่อน สวย
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยบิลเลมา ต้อง บี เค บี ว่ะ
Hey, one of your structures is under attack.
ผมอาจจะเล่นจอกเกาะก็ได้ทุกคนไหนๆก็มีพี่ครีมลบเกาะแล้วกูทวีคูณไปเลย
จริง
เอลเดอร์จอเกาะ บี เค บี แม่งไปเลยเมดเบนแพ้กายภาพอยู่แล้ว
รออะไรอ่ะ
ตีสู้ไปเลย
มันวิ่งใส่ไปฆ่า
แต่ถ้าโดนวิทเปิดก่อนก็ร้องไห้เหมือนกัน
ใครทำอะไรนนเน่ของพี่ได้วะ
วิทเลงอะพี่ ต้องภาวนาให้พิมพ์ใส่ผ้ากันเปื้อนทัน
ต้องภาวนาเลยเหรอ
นะ
นนไม่เชื่อใจพี่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้เสียใจนะ
โอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งใจเสียใช่ไหมอย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสีย เผื่อจังหวะแบบกระสุนปืนนะพี่ผ้ากับปืนอ่ะมันต่างความเร็วมันต่างกันไง
วิทมันยิงไปแล้วฆ่ามัน
เขาพูดงี้ได้
เราต้องรอรอดูแบบพี่เคียนจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ก็ได้แบบ
พี่สร้างมาหลายรอบแล้วนะ
ผ้าไวกว่าปืน อ่าผ้าเร็วกว่ากระสุนนะนะ
เออพี่สร้างมาหลายรอบแล้วนะแต่ละรอบก็ฟุกๆทั้งนั้น
อาจจะไป
เอ้ย
ได้ยินแล้วก็ชื่นใจพี่คิมน่าจะได้ว้าบน
เอ้ยมันเอามันไปเอามึงตรงนั้นปะ
มีว้าป่ะพี่อ่ะ เพราะเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
มี
เป็นไรปะ
เนาะเนาะแชมป์กูเกมที่แล้ว
มันไม่เอากูวะ
แชมป์กูเกมที่แล้วกดสี่เลย
อ๋อกด C เพื่อนบอกแล้วทีมมันกด C
เฮ้ยมาเอาดิกัน กดรุนเฮดไอ้เหี้ย
Hey, one of your structures is under attack.
แต่ถ้าวิเลบิงเราจะเล่นยากทุกคน
แอคจะมาเล่นพี่ปะ
ทองแหกทองแหกวับลงวะวับลงวะ
ไม่น่าเล่นพี่ได้หรอกแต่พี่ติดวาร์ปไว้
ตายปะวะเฮ้ยวิ
วาร์ปบนก่อน มันจะเอาป้อม เอาวิเลเลยเพื่อนสวย
บ้า
โอ้โหกูจะทำไมดาว
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
กลัวโซอ่ะ เฮ้ยวิดบิงว่ะแย่แล้วกูแย่แล้ว
Hot streak.
เฮ้ยเกือบตายกู สวย มีมานา
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือ
What a hey, hey, one of your structures is
ขี้กันวะ
แบนกูปะ
under attack.
กาดิไม่ได้มา นู่นนู่นกาดิอยู่นู่น
ไปเอากลางต่อ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วิเลมันบิงแล้วอ่ะ เมย์มันหนีไปฟาร์มล่างเว้ย ผมว่าผมฆ่ามันได้นะถ้ามันไม่มีคนอื่นรอซ้อนแต่ว่าวิทเลอยู่แน่ๆเลย รู้เหรอวะ ตาหนึ่งไม่คิมยังไม่เห็นวิทเล นั่นไงบอกแล้วมันต้องรอ
เฮ้ยล่างสามล่างสามถอย
เออมีคนวาร์ป
อ่ามันจะเปิดผม
มาเพื่อน
สาม
โซมาด้วยอ่ะ สี่ ล่างสี่ตัวเพื่อน
วาร์ปไปได้ไหม
ต้องหาเวลาแล้ว
วิเลบิงนะไหมระวังกันด้วยเด้อ
เฮ้ยโซน
เอ้ยตัวเดียวนะ
โซนสี่
มันโยกมากลางแล้วเมท
กลางสาม เอ้ยสวย
Hey, one of your structures is under attack.
ล่างน่าจะ ตาย
Is it too hot for you?
กาดิยก
มาหันไป
สโลไว้สโลไว้
เล่นกันต่อเหรอมันไล่ยาวเหรอ
Invisibility.
มันยังทรงๆอยู่ทรงๆอยู่อ้าววิตายอย่างเงี้ย เมเบหลังเมเบข้างหลังนะ
โลรับโลกเนี่ย
Hey, one of your structures is under attack.
มันอันติปะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. It's cute you're still trying.
ไม่มีเกี่ยว เอ้ยแต่ตายตายอยู่ว่ะ
Ugh. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ได้วอล์กละ เอ้ยลุยกันต่อเลยแล้วน่ะ เฮ้ยเมย์จะตาย สวย ผมมาพี่คิม อ่าล่วงเลย
Kinky.
เฮ้ยเราออเก่ง
เป็นไงชาแมนพี่เก่งปะ
เออ
Hey, one of your structures is under attack.
บารมีชาแมนทาฟ้าไปเลยพี่
มีคนบอกว่าชาแมนไร ประโยชน์พี่สะเทือนใจมาก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ใครบอกวะ
มีคนบอก
ไปเรียกมาทีผมจะนวดมันด้วยหมัดกูนี่แหละ
เออบอกเล่นชาแมนไม่เก่งอย่าเอามาเล่นอีกนะบอกแบบนี้พี่พี่สะเทือนใจ
กลับบ้านให้มันหายใจบ้าง
<laughs> ใครบังอาจพูด
ทีมเล่นไม่ได้โทษซับกูสะเทือนใจมากชาแมนกูออกจะเก่งขนาดนี้
เมื่อกี้เห็นเป็นหนึ่งผมเห็นเหมือนวิทเลเดินทางเนี้ยพี่
ออกกำลังต่อ
มันจะเอาร่างต่อ
เกมที่แล้วมันตบกูมาไอ้เหี้ย
เพื่อนแค้นเกมที่แล้วกดกดมัน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูจะแก้แค้นให้มึงเอง
เอาป้อมล่างไปเลย มันจะเอากลางกัน
การสู้ ขีหมดกอง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตกไปแถว
ตายสองไปดิ
Domination. I like it.
อ้าวไปโดนใครวะ
เก็บสองว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยคอนเลยเฮ้ย
ใจเย็นใจ
โดน Puppet Master กูเข้าไป
จะย่อไง
อ่าเจออะไรนะพ่อตุ๊กตาน้อย
ใครเรียกบอกมานะ
<laughs> มันปั๊บเป็ดต้องเรียกว่าอะไรอ่ะปั๊บเป็ดต้องเรียกยังไง
ฮะ เออ
ปั๊บเป็ดมันต้องเรียกว่าอะไรเอ่อไอเด็กหนุ่ม ไอ้นี่มันเป็นเด็กติดเกมนี่ว่ะ
เขาเป็ดเรียกเลยเขาเป็ดเรียกอะไรไม่รู้แต่พี่เรียกนนท์ที่รัก
เนี่ยกูว่าละ มุกตลับนี้นี่กูว่าแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เออรู้แล้วว่ารู้ว่าว่าแล้ว
เออรู้รู้อันนี้คือรู้เลยลายนี้นี่รู้เลยต้องอย่างนี้แน่ๆเนี่ย
นั่น ใช่
ที่เขาเก็บเก็บสองได้ไงวะเดี๋ยวกูดูรีเพลย์
พี่เหนื่อยใจว่ะนนรู้ทันพี่แบบนี้ไม่ได้
ทำไมผมรู้ทัน เอาไอ้เชี่ยเมดไม่ได้ฟาร์มนี่เหรอวะ
นนรู้ทันพี่แบบนี้เอาที่ไหนไปมอมเมาเด็ก
เก็บได้ไง
นี่ไงเจอเมดโอ้โหเอ้ยมันโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแถวๆนั้นอะออกไปนู่นแล้ว ที่ผมคิดว่ามันจะเข้าไปฟาร์มนู่นเว้ยทุกคน ไปไล่ป้อมนอกก่อนก็ได้ไป ไปฟาร์มล่างเมดฟาร์มล่าง
ทันนะ
Double damage.
เราคลองแล้วกัน เรา
เอ้าไม่วิ่งเข้าหลูนี้เหรอวะ
Mm, don't stop now!
เออจุบจับจับจับนาว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งทางนี้อาจจะเจอวิสเลเยอร์ อีกชิ้นผมต้อง บี เค บี นะทุกคน ยังไงก็ต้อง บี เค บี
กูยิงแล้วอีกห้าตัว
เฮ้ยชาแมนติกเวชั่นแฮกว่ะ เฮ้ยจะ solo queue อีกแล้วอ่ะ อุ้ยหาย
อุ้ยอุ้ยเจ็บปวด
เฮ้ยเลือดหายไปเลย
เจ็บน่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
อืมเจ็บจัดเลยเมื่อกี้
แล้วโอ้โห
ต้องมีต้องมีเฮี้ยเมื่อกี้ต้องมีเฮี้ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวหมดหลอด นั่นเมดเบนนะเฮ้ย
เออ มันกดเอลเดอร์มั้งบาง
ขอชนะละตานี่ไงทีมกูมาเนี่ย
อ๋ออุ้ยอุ้ยเฮี้ย มันตกใจเลยมันช้ามันเต็มหน้าเลย
อะไรอะไรอะไร ชาแมนครับ
บึ้มมาเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ มันมีหว่าป่ะบนนี้
ระวัง
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไม่เจอใครแล้ววะ
ศัตรูซันเดอร์เยอะ
ผมไม่รู้ว่าบนเขาเนี่ยมีหวาดปะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูไล่เมด อยู่ต่อนะเมดอย่าเพิ่งไปนะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮียมันไปว่ะ
เอาบนเนี่ยไปไหนอะ
มันรู้เหรอวะ มันรู้เซนส์มันมีเซนส์
เซนเซย่า
เออเซนส์ไซยา พี่เคยดูด้วยเหรอ
<laughs> เคยดูเคย
เซนไซยา
มังกร อ่า ไอ้นี่ไง
เฮ้ยกลางบวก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 
เจ้า เจ้ามังกร
กลางโดนกลางโดนกลางโดนโดน ไปไปลบเกาะไปลบเกาะพี่ไปลบเกาะ
รีบอยู่รีบอยู่รีบอยู่
ลบให้โดนเยอะๆนั่นแหละลบไปเลยเดี๋ยวผมไปตีให้
ต้อง อย่าทำน้องบ้านกู
ผมมาผมมาเล่นได้เล่นได้เล่นไปเลย
Mm, don't stop now!
ทีเดียวพอพี่เลอะ โดนพี่คิมลบเกาะขนาดนั้น ยืนดูดมาหนาไอ้เหี้ยชิวจัด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยมีวาดพี่คิมเตรียม
A Hellborn barracks has been destroyed.
ใส่ผ้า มันมาร์คผม เมดเมดอยู่นี่เมดอยู่นี่
A Hellborn barracks has been destroyed.
มีวาดฟ้าอ้าว อู้ตายก่อน เฮ้ยเหล่าเพื่อนฝูงเรายังอยู่เพื่อนฝูงยังอยู่พี่คิมก็ยังมีนี่ไงเอาลาตาย พี่ยังไม่มี บี เค บี สองร้อย
ลองใช้ข้างล่าง
เอาลามีเกิด อ้าวตายนะแฮกเอาเอานั่นเรียบร้อย กาดิม็อก เฮ้ยทำเหลวกูดแล้วไมดอนกูเล่นกี่มอวะนะ เอามานาเอามานา เฮ้ยเคาะสวน
จบแล้วมั้งเพื่อน
เอ้ยสวยได้แรก
ไปเลย เด็กๆไปน้อง
เดี๋ยวตีคองพี่คิมเดี๋ยวตีคองไปไปซื้อหวาดไปหวาดให้หน่อย สั่งไปรอเลย ได้ บี เค บี ละ แต่มันเกิดหมดว่ะรอเพื่อนมาก่อน แต่อยากตีเลยนี่
ดีเลยนี่ พี่ช่วยได้เชื่อไหมนี่
เออ โอเคโอเค ผมเชื่อพี่คิมแต่เมื่อกี้ก็ตายนะ
พี่มันเลยไปหมดเวลาผ้าคลุมไง
อ๋อมันหมดเวลาผ้ากันเปื้อน
เออ
ต้องต้องดูทางนั้นพี่ต้องดูทางนั้น
ผ้าพิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์มันหมดไง
เออเดินโซนนั้นยืนโซนนั้น
Kongor has been slain.
ขึ้นล่างเลย มันน่าจะหวาดบนเขา ลองลองปักหวาดบนเขาเพื่อน อีกอันอีกอันนายปักหน้าป้อมให้หน่อยดิหวาดฟ้านายอีกอันนึง ปักแถวๆนั้น อ่ามันเคลียร์คีป
หมดเลย
เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ได้ไอ้เหี้ยได้เมื่อกี้โอ้โหเสียดายว่ะ อยู่บนสอง
เอ้า มาทำไม เอาป้อมมาป้อมมาก่อน
สึนามิ
เออเจอสึนามิไซโคน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ยังมีคองอยู่ยังมีคองอยู่อ่ะอ่ะตีเข้าไปโอ้ disarm ด้วยเฮ้ยเอ้ยมันมี disarm ด้วยวะ อ่ะเรียบร้อยของกูไม่ แตกด้วยไง
Double tap. Someone likes to get someone likes to get spanked.
จี จี
You're still trying to save Hellborn barracks has been destroyed.
โอเคทุกคนเกมนี้ Puppet Master ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปจามด้วย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปละบายครับ
เฮ้ยกดให้โอ้โห
ไอ้พวกบอกง่ายไป
นี่อะไรนะ